อากาศที่ว่าร้อนแล้วตอนนี้เรื่องของค่าไฟเดือดยิ่งกว่าจริงๆครับเพราะว่าติดเทรนด์ในโลกโซเชียลกันเลยกับคนไทยที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นมากหลายคนถึงก็บ่นนะครับว่าใช้ไฟเท่าเดิมแต่ว่าต้องจ่ายแพงขึ้นเกือบเท่าตัวครับ เรียกว่าค่าไฟเดือนนี้พอออกมาปุ๊บหลายคนก็บ่นกันระงมทั่วโลกโซเชียลเลยนะครับจนติดเทรนด์ Twitter ว่าค่าไฟปรับขึ้นจากเดือนก่อนเยอะมากพากันอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ครับว่าทำไมทำไมค่าไฟถึงแพงขึ้นผิดปกติแบบนี้ อย่างผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งครับที่โพสต์ว่าเห็นค่าไฟแล้วหนาวเลย จากเฉลี่ยเดือนละ สองพันห้าร้อย มากสุด สามพัน บาทเดือนนี้ทะลุ สี่พัน แล้ว เดือนที่แล้วก็ใช้พอๆกันแต่คิดมา สี่ร้อยหกสิบแปด หน่วยทำไมเดือนนี้มันกลายเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ หน่วยแบบงงๆขณะที่ผู้ใช้ Twitter อีกคนก็โพสต์ว่าเดือนที่แล้วจ่าย เก้าร้อย เดือนนี้จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย แทบช็อก ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ให้เหตุผลนะครับว่าส่วนหนึ่งที่ค่าไฟแพงก็น่าจะมาจากอากาศร้อนครับขณะเดียวกันมีบางรายที่ให้ข้อมูลว่าใช้ชีวิตส่วนตัวเหมือนปกติเหมือนกับทุกๆเดือนเลยไฟในบ้านก็เปิดตามช่วงเวลาอยู่แล้วเพราะว่าต้องออกไปทำงานแต่สุดท้ายค่าไฟก็ยังขึ้นจากปกติอยู่ดี ปัญหาค่าไฟแพงในรอบเดือนนี้ว่าหนักแล้วนะครับแต่บอกก่อนเลยครับคุณผู้ชมว่าเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินกันให้ดีเดือนหน้าค่าไฟจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่ากกพ.ออกมาแจ้งปรับค่า เอฟ ที ค่าไฟรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมแล้วปรับค่า เอฟ ที เป็น เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยจะส่งผลให้ผู้ใช้ไฟบ้านต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยกลายเป็น สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยครับ